พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลาบแล้วเนาะ ก็ยกมาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดเด้อ ลาบนกเขาพี่น้องเอ้ย นกเขา นกเขาเนาะ
เฮ้ยบ่
กินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา พ่อใหญ่ได้หยังนี่ ของหวาน ป๊าด ของหวานนี่ยังต้มไก่
จักแม่น
ต้มไก่หรือต้มเป็ด พ่อใหญ่ก็รอกินข้าวก็จนบ่ายพี่น้องเอ้ย
ไว้ที่
แม่น
แกงหยัง แกงกระดูกหมูบ่หรือแกงไก่ ว่าแกงไก่พ่อใหญ่ แกงไก่ใส่หมากผักพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้กินแต่เฮิงได้แกงไก่ใส่หมากผักเลย
แกงไก่ใส่ผักสุกเฉยเนาะ พี่น้องเอ้ย เออ ทั้งหลายเขาแกงจะหมอ มา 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 สิกินนำอะ
เอามา
ผักลี ลาบนกเขา ลาบนกเขา ยังบ่มีแต่แล้ว แกงไก่ แกงไก่ใส่หมากผัก
แกงไก่ใส่หมากผัก
อ้าว สุกเฉย
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามเที่ยงๆ เนาะ มื้อนี้ก็สิมาลาบนกสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นก็หากะมาแต่บ้านเนาะ คือออกมาสายแท้พ่อใหญ่มื้อนี้ ไปสังฆทาน สังฆทานอยู่ในบ้านน่ะบ่
หน้า
อยู่หน้า อ๋อ หน้าเจ้าเองบ่หรือว่าหน้าเขา
หน้าน้องสาว
อ๋อ เขาหาไปติ มื้อนี้ก็สิมาลาบนกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันคั่วซ้ำดอกเนาะ ถ้าพ่อใหญ่เพิ่นมา แล้วพี่น้องเอ้ย นกเข้า
เขาหัวควัน
นกเข้าพี่น้องเอ้ย อันนี้นกเขา นกเขาคือตัวน้อยแท้พ่อใหญ่ อันนี้นกเขายังอันนี้นะ ฮะ นี่พี่น้อง อันนี้นกเขาอันนี้ อันนี้นกเขายังพ่อใหญ่ นกเขาไฟหรือนกเขาขันนี่นะ
นกก็เลยเขา เขากู
นกเขากู อ๋อ อ๋อ ที่มันขันกรุกกรุกแม่นบ่ อ๋อ นี่พี่น้อง
เห็นบินขวามันสองตัว
อ๋อ มื้อวานนี่พอบ่ถืก มื้อวานนี่ ยามเช้าวานนี่บ่ถืก มันมาเบิ่งบางเช้านี่ ไปฮดผักไปเบิ่งพาติดกันลุ่มยวมอยู่พี่น้องเอ้ย สองโตเพิ่น โอ้ เนี่ยสิมาลาบสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงเนาะ กำลังเตรียมสิดังไฟพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปดังไฟก่อนเนาะ
ฮะ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลกขนแล้วเลยเนาะ สิมาคั่วพี่น้อง สิมาเผานะบัดนี้ สิมาดังไฟ โอ้ลบแท้ ดังไฟกับพี่น้อง โอ้ลมพี่น้องเฮ็ดหยังกันเนี่ย ช่วงนี้โอ้ ดังฟืนดังไฟต้องระวังระวังเลยพี่น้องมันลมหน่อยเนาะ เข้าปงเข้าป่าจูด ปงจุดป่ากับโอ้ลามไวขนาดนี้ มันลมมันยังเด้อเอาบ่ทัน
มันกินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย บ่ได้กิน แต่เฮิงเลยพี่น้องนกเข้าเนี่ย ลาบนกเข้าคั่วนกเข้าบ่ได้กินแต่เฮิงแล้ว มันแท้ๆพี่น้องเอ้ยยามนี่ ข้าวนกเขา เผาแล้วก็เซตไม่หีบปิ้งอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งค้างอยู่นี่นะปิ้งแล้วจังสิเอาไปลาบ เอาไปลาบมาสู่พ่อใหญ่เพิ่น เพราะว่าอยู่พุ่นเขาบ่ได้ดังไฟเนาะดังอยู่นี่บนเดียวเลย ปิ้งแล้วจังเอาไปลาบสู่เพิ่นกิน พ่อใหญ่มากก็ถึกจังหวะพอดีพี่น้องเอ้ยถึกจังหวะเพิ่นยังบ่ทันกินข้าวพอดีเนาะ เลยมาลาบสู่เพิ่นกินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยถ้าพ่อใหญ่เพิ่นกินก็คือสิบ่ได้ ลาบดอกเนาะไว้ลาบมื้อใหม่พี่น้องเอ้ย มีแนวกินก็กินคนเดียวก็บ่แซ่บได้พี่น้องเอ้ยต้องมีหมู่กินนำ เนาะพี่น้องตอนนี้กะเพราแล้วอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิไป ทำความสะอาดเนาะที่จะไปแซะไปอย่างไรสิมาปิ้งพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ก็ออกหน้ามาซานตุ้มพี่น้องเอ้ยบ่ได้เลี้ยงงัวก็ออกมา พดต้นบักพริกบักเขือแล้วเนาะต้นมงต้นไม้แล้วอะไรพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มให้ถิ่มหน้าได้พี่น้องเอ้ยมาเราเป็นห่วง ของปลูกของฟังเพิ่นแหละเนาะ สารยังอีกแล้วนี่สารตุ้มอีกแล้ว ใช่ว่ามื้อหน้าว่าสารตุ้มหยังสานตุ้มปลากดมื้อนั้นน่ะ แล้วบ่ตุ้มปลากดน่ะ
ยัง
ได้จักงานแหละ
การจะคุ้มมันไว้
โอ้พี่น้องเอ้ยตุ้มเพิ่นสานห้อยไว้อยู่พุ่น จักได้จักอ่านแล้วเนาะทางเบิด นะโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จอยก็สิไปหา ลาบนกก่อนเนาะมาสู่พ่อใหญ่มากินพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละถ้าเบิ่งตอนเฮากินพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปหาเตรียมเครื่องเตรียมของไว้ก่อน พี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ลาบแล้วเนาะก็ยกมาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ลาบนกเขาพี่น้องเอ้ยนกเขานกเขาเนาะ
นะตัวคักอีหลีขนาดลาบเขาเบิดเท่านั้นแหละ
เฮ้ยบ่
กินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย นี่ อ้ายเพิ่นก็มาหาพ่อใหญ่เพิ่น
ลาบนกเขา
มา มา มากินนำกันมา
มันบ่ถือ
ลาบนกเขามาสู่พ่อใหญ่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย นี่อ้ายเพิ่นมาเบิ่งหยัง เบิ่งตุ้มบ่
โดย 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 โดย
ยังบ่มีไผกินข้าวเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ก็รอกินลาบนกเนาะ หากาแล้วพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งตุ้ม เบิ่งตุ้ม
แซ่บๆ นำกัน มาพี่น้องมา พ่อใหญ่ได้หยังนี่ ของหวาน ของหวานนี่ยังต้มไก่ ต้มไก่หรือต้มเป็ด พ่อใหญ่ก็รอกินข้าวก็จนบ่ายพี่น้องเอ้ย
ไว้สิ
แกงหยัง แกงกระดูกหมูบ่หรือแกงไก่
ลำหนึ่งหลายคน
ว่าแกงไก่พ่อใหญ่ แกงไก่ใส่หมากผักพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้กินแต่เฮิงได้แกงไก่ใส่หมากผักเลย
แกงไก่ใส่ผักสุกเฉยเนาะพี่น้องเอ้ย เออ ทั้งหลายเขาแกงจะหมอ
มา มากินนำกันเนี่ย
แกง
หลายคนจังแซ่บ
ถ้าบ่เคยเฮ็ดเลยเฮ็ดเด้อ พี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่ผัก มันสิสุกอยู่บ่
<laughs> นี่พี่น้องพากินกับเฮากะผักกาดพี่น้องเอ้ย ผักกาดมากินกับลาบเนาะ
แม่น
หมากแตงกะยังบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ย หากับเป็นหมากน้อย หากับเป็นหมากฟาง
ของกินเบิด
มา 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 กินนำกัน กินแล้วบ่
เอา เอา เอา
ได้
เอา
นะ เขาก็หลายอยู่
กิน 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 กิน
มา มา
สิกินนำอยู่ เออ มาพ้อไปเลย จักสองสามคำ หาล่างก่อน เออ มา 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 สิกินนำอะ
เอามา
คักอีหลี ลาบนกเขา ลาบนกเขา ยังบ่มีแต่แล้ว แกงไก่ แกงไก่ใส่บักผัก
แกงไก่ใส่บักผัก
อ้าว สุกเฉย คักแล้ว คักแล้ว โอ้ย หมายไม่กล้าเลยว่ะ บุญปากมีขนาดเนาะ พอฉันเขา
มา พี่น้อง
เฮ็ดหยังหัดให้
กินกันพี่น้อง
แกงไก่ใส่บักผัก
เออ
แกงไก่
สุกเฉย นะ คักอีหลี เออ บุญปากมีเลยมื้อนี้ ว่าสิเลิกรุ่นคุณตะกี้ มา คือจากแม่บัดนี้
อ๋อ คือจังหวะเขาเลย
เห็นโจมมาเนี่ย ยังเนาะบาดเนี่ย มาเห็นพอดี โอ้
มื้อนี้ก็สีแปลกๆ เนาะพี่น้อง เฮ็ดกินข้าวนำกันสามคนมื้อนี้ แต่ละมื้อก็มีพ่อใหญ่สองคนพี่น้องเอ้ย พอดีอ้ายเพิ่นมาถึงจังหวะพอดีพี่น้องเอ้ย เลยกินข้าวนำกัน ซุมแซวกัน
คักแล้วมื้อนี้ บุญหลายสายยาวอีหลีมื้อนี้เนาะ คือจังได้จังอยากแว่จังหวะ แว่ไปนะวะ เอาไปเอาไป
เจ้าว่าสั่งทุ่มแล้วหรือว่า
บืดอยู่ทาง
เจ้าก็สั่งแล้วบ่
ท่านได้สั่ง นั่นเรียกเป็นขั้นตอนก่อน โอ้มาแต่ถึงเงินเนาะ
อยู่นี่บ่2 เดือนกว่าเข้า3 เดือนแล้ว
บ้านได้ก็มาอยู่บ้านนะ แล้วเมื่ออย่าง
ยังเราว่าบ้านในแถวบ้านอย่างว่า แถววันพวก
ว่าอะไรอย่าง มาประเทศใหม่เออ
ข่อยคนบ้านนี้ข่อยอยู่นาคำเนี่ยข่อย
บ่ เออ จะได้อยู่แถวสวรรค์กี่กัน
บ่
บ้านเขาแต่ว่าจังซะ
เพราะอะไรบ้านเมียน่ะอยู่บ้านหัวยางบ้านเมียข่อยคนนาคำ
เนี่ยบ้านหัวยาง เมียไว้มาอยู่นำบ่
ให้ก็เมื่อวานเนี่ยเมื่อส่งเมื่อวาน
อ้าวคือมาส่งวะ
ลูกกับเมื่อหาหมู่หาหยังบ่มีหมู่ไม่หยัง
อ๋อ
อยู่พูดเป็นหมู่หลายอยู่พี่
อะไรมาเถิงบ่
ฮะ
อะไรมาเถิงบ่เป็นเดือน
เมื่อแล้วมาประมาณ10 มื้อนะ10 กว่ามื้อเอาครับ
เมื่อ
จำแบบว่าไปมาๆนะแบบบ่ได้แบบว่าอยู่น้ำประจำเนาะ
นอนผู้เดียวบ่ไหวแล้วหนาวเลย เหมือนแนวเลย
แนวมันแล้ว
มีเมียไปกี่ชั้นติดนะก็มาบ้านก็ ว่า เหมือนแนวมันไปได้ เมียหนีปลาเนี่ย ใช่สุด นอนผู้เดียวเนาะ บุรุษไปได้ที่เนาะ
แบบธรรมดา
เนาะคือว่าคนใจ คนใจได้นอนได้ คนบ่ใจเนาะ โอ้ แมงไม้ตกที่ช่างสีก็ว่าแหละ คือไปตัวที่ แล้วพวก ใจเนาะ ต้อง ตกกับแม่นแหละ แล้วผู้ที่ย่านเนาะ
คิดไปทางใหม่เนาะ
โอ้ยใบตองตกกับแม่นแล้วอ่ะ ขึ้นไปตัวที่
เป็นหยัง
ขึ้น ครับครับครับ
เนาะแล้วว่าเศร้าล่ะ
มันคือยาแล้ว
ครับเลยครับเลยว่ะ
ขาคือกินหน่อยแท้
บ่ได้แบ่งกันเพิ่นบอก
บ่บอกเดี๋ยว
นัวน้อยนัวใหญ่ก็สิบ่กินบ่
<laughs> เพิ่นบ่กินดอกแบบนี้
ฟัง
ใหญ่ขนาดนั้น เจ้าคนบ้านนะบ้านพ่อใหญ่นี่บ่
เดียวกันนะ
ลูกหลานแล้วบ่หรือว่าแนวใด
เออก็แม่นลูกหลานนี่
อ๋อ
เคยมากเคย
อืม
เท่า
เราว่าสิหาไผมาเฮ็ดเฮือนให้ซุมเจ้านี่บ่
แล้วอื่น
แป้งได้เลื่อยนั่นบ่
งัง
มันบาดไม่นั่น
คนมิตรเวีย วันนี่ก็ว่าสิไปมองเขาอันเพื่อนตกเสียงน่ะ
อืม
งัวบ่เห็น
เออ
หนึ่งเขาทุกแล้วเพราะว่างัวบ่เห็นงัวคาเชือกสามตัวอ้าวไปหาว่า ว่าเพิ่นขานี่
อืม
ว่าสิมาอะไรละบาดนี้เรื่องของเชือกตัดเหนือน้ำของเชือกเป็นอยู่นะ
อืม
โอ้ย ก็ไปแล้วว่ายังกับคนจักรทานว่า
อืม
คำมาบอกว่า ว่าสิบอกบ่ได้เฮ็ดชักเพิ่นว่า
อืม
ให้บ่
บัดมื้ออื่นบัดบังเอิญมื้ออื่นคือมื้อนี้แหละ
อืม
แต่จักแม่นยัง ที่ช่องขึ้นนี่เจ็บท้อง
อืม
ต้องได้กินนั่น ก๋วยจั๊บนี่แหละ
อืม
มีหมูยอแต่ยังคนเลือกก็ใช่เนาะ
อืม
บ้านนี้มันเกินเลยคำนี้ก็ยังกินอยู่คำมากกินอีกมันสิกินอยู่หักกิน
อืม
บานประมาณที่สองมันเห็นบาทนี้
อืม
ที่สามเถื่อ
อืม
โอ้ย ไปซัก ว่าสิไปพุ่นแหละอีก เจ้า
ใครดอกมีลูกหลานเป็นสร้าง
โอ้ยลายของพุ่นน่ะ
<laughs> มีลูกหลานเป็นสร้างก็บ่ได้ นักค่าสร้างปานใด
คือเวีย
อืม เหลือ
แล้วตอกก้อนก้อนอยู่
อ๋อ
นี่เพิ่นห้องใจ บอกน้ำมันน้องสาวเพิ่นแหละ บอกเพิ่นเด้อว่าอู้บ่ได้ไปดอกว่า
ฮะ
ที่ท้องว่า
แล้วเฮือนพ่อใหญ่แล้วบ่ได้อยู่เป็นหมู่ เราจะได้มีหมู่นอนนำ
โอ้ย ใช่ไหม กินได้จักน้ำแล้วนี่ก็
เออ
นี่มันจักสูตรแล้วนี่ก็ได้
อืม
หลายสูตรเลยนี่นะ
อืม
ว้า นี่ก็หลายสูตรเลย
อืม
สูตรว่าผู้คนสวรรค์นั่น
อืม
นี่พี่สาวมาเลยว่ะ
มันสิมีแกนไม้ดำไม้แดง
นี่แหละ
ฮะ
นี่
อืม
ได้จักโตซั่น
โอ้ยอิงตามนี่อิงตามหน้าไม้หน้า12ได้แต่สองโตเนี่ย
สามโต
คันหน้าวงกบมันก็ว่าแล้วสี่ห้าโต
อืม
กบมันหน้าน้อยเนาะ หน้าน้อยวงกบ
แล้วแล้วบ่วงกลมน่ะ
โอ้ อันบอกป้องพักตู้นี่นะ
อันนั้นวงกบประตูแล้ว ว่าให้เขาซอยแล้วเหรอบ่
ยังนะ เพิ่นสิให้เพิ่นอยู่
อ๋อ ยังบ่ทันเฮ็ดซ้ำ
เริ่มเลย เลื่อย เลื่อยก็ตายไปเลย โอ้ย บ่ทันมีเวลาเฮ็ดดอก เลื่อยก็ได้ โอ้ เลื่อยไม้ให้เขา เลื่อยไม้เถียงนา ตาย ตายเอา ว้าย ดื้อๆ แปลงหัวมาเลย
แล้วเวลาเข้าน้ำมันนะ
โอ้ เพิ่นเลี้ยงไก่เลย
ฮะ
ไก่ตี
เพิ่นเลี้ยงไก่ตีบ่เนี่ย โอ้ย เสียดายช่วงเฮาเลี้ยงว่าเจ้าบ่มา เอามาเลี้ยงสามสี่โตพู้น ก็เลยให้กับเจ้าไป ให้หัวหน้าพรไปเนี่ยตัวหนึ่ง ให้เพิ่นไปซ้ำไปยัง
มาทางไหนคือบ่ได้ยินเสียงกันว่า
เอาไปเบิดแล้ว
ที่นายน้องก็ได้บ่คน
เอาไปไหน เมือบ้าน
แม่น เมือบ้านเมือให้เฒ่าพ่อเพิ่นเลี้ยงไว้อยู่นาพู้น แต่เอามาเฮาบ่มีเวลาเลี้ยงเด้ มันนั่นเลยบ่
จักก็ยังบ่โทษนะครับ
โทษ จังได๋เฮาก็บ่แม่นคน บ่ได้อยู่บ้านนะ คนไปอะนะ คนแบบ
โทษ
ไปก่อน
โทษ ลูกไปนู่นดิ
ฮะ
โทษ โทษ
คนรถจะนู่น
ไว้แต่คำ นู่นแต่คำหมดโทษ นู่นนู่นจักบ่อยนู่นนู่น
นู่น
นู่นเนาะ
ถ้าเห็นหน้าก็สิฮู้อยู่ ว่ามันซื่อมันก็
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่
บ้านใหญ่ จักอยู่
ถามรุ่นพ่อสิฮู้อยู่
บ่แม่น 500
บ้านนั่นแหละ
แม่นแล้วนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
มันขยายออกเรื่อยๆ เด้อ
นะครับ นี่เขาเจ้าตั้งต้นตั้งตอตั้งปิดเนี่ยเป็นบ้านใหญ่นะครับ เห็นบ่ แต่ว่าเวลาตาดให้แต่ละกันดินไผดินมันนะครับ เพราะว่า เจ้าเว้ากันหากับมาของยานี่ครับ พวกซื้อดินนะหม่องที่เป็นสถานที่เฮียตูนนี่บอก ว่าเขาจะมาทวงว่าดินเอาดินกับเจ้ามันนะครับ ว่าซั่นนี่ก็ได้
นาเฮาก็อยู่แถวห้วยหินลาดแหล้วนาเฮา
บ่
เอาลูกพ่อคง จักบ่
ฮะ
พ่อคง
โอ้ย คงเนาะ โอ้
เฮาและลูกเรา
ลูกชายลูกเขย
ลูกชาย
โอ้ย
แล้วว่าเราฮู้จักอยู่คนบ้าน แล้วว่าจักคนชื่อจันบ่ ชื่อจันแล้วก็ชื่อหยัง
โอ้ย รู้จักเลยคง คงเนาะ โอ้ เรียกผู้ใด
เดี๋ยวยามหาปลาเจ้าเราก็มาแล้วเนี่ย
เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่นา เราประจำอยู่ไฮ่อยู่นาแหละ
โอ้ เรียกผู้ใดเนาะ เรียกผู้ใดยังไง
เอาเด้อ เอาเด้อ ว่าไง บ่วง
นี่เขาเรียกของหวานต่อพี่น้องนะ
แซ่บคัก แซ่บคักอีหลี ของหวานนี่เลย มื้อจะกินเนาะ โอ้ย มาดูพี่น้องกิน ขอบใจ ขอบใจ ลาบนกเขา นกเขา แกงเป็ด แกงไก่ก็มี แกงไก่
แล้วอยู่นี่ก็พอได้ พ่อใหญ่เพิ่นได้เป็นหมู่ แต่นะอยู่เนาะกินกับเพิ่นแล้ว มาย่อสู่เพิ่นแล้วกิน
โอ้ เดี๋ยวว่าได้งับอยู่ใน นอนอยู่ห้องแอร์ เออ เอานะโว้ย แล้วผู้เดียวอยู่ห้องแอร์ ตะกี้ก็ร้านเพิ่นแล้วมาอยู่นั่น
มันเพิ่นเว้าอยู่
แต่นี่แต่กี้ผู้หญิงบ่ ต่อมากับผู้ชายร้าน
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วมันทีเรียบร้อยเนาะมื้อนี้ก็โอ้ลาบนกกินข้าวบ่ายพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายมื้อนี้กินกันหลายคนแน่พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นก็ โอ้ย เข้าแล้วว่าหาซานนั่นต่อพ่อใหญ่เพิ่นก็ซาน ตุ้มซานหยังเพิ่นต่อพี่น้องเอ้ย บอกให้ซานของให้ก็ยังบ่ซานให้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเรายังบ่ทันว่างเนาะ แล้วเพิ่นว่างให้เพิ่นซานของให้พี่น้องเอ้ย
อาจารย์ของมันเลย
ได้ยังงานละตุ้มจ้ะนะ รวมเบิดน่ะเขาละบ่ร้อย
โอ้ยไม่ได้กี่ห้อ
ได้ละ60-70
บ่ฮอดดอก ตอน30
อันนี้เอาเมื่อบ้านน้ำบ่นี่เห็นคือเห็นห้อยไว้เต็มอยู่แถวนี้ เมื่อไว้เฮือนน้ำบ่
อยู่เฮือนก็มี
อ๋ออยู่เฮือนก็มีพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอยก็สิขอจบคลิปมาไว้ส่ำนี้กันเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจอยนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง